โอ้ยจังว่าพี่น้องเอ้ยบัน มาหาเห็ดซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง โอ้ยบาดดอกนี้เห็นจังพุดะ โอ้ย พี่น้องพุดะ มันเริ่มขึ้นแล้วนี่ก็ดอกหนึ่ง โอ้ถ่ายดูสักก่อนค่อยเก็บออกห้องเบิ่นนี่ดอกหนึ่ง โอ้ยดอกนี้ก็กำลังงามพอดีเลย ใส่อีกทั้งนี้ นี่ดอกหนึ่ง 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 โอ้ยจังจังจัง จังจัง พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอาสามดอกนี้ก่อน กูละ เฮ้ย กูละ ตั้งตูมงามๆเลย กูละ โอ้ย ปาดปวด นางงามๆเลย จะดอกงามๆ ปวด พี่พี่ปวด เอากระมังมาใส่เอาปวดปวด ใช่ครับพี่น้อง โอ้ย ดอกนี้ดอกไงเลยครับดอกไงขนาดครับ โอ้ย ดอกไงเลย นี่ดอกนี้ กำลังพอดีงามๆ โอ้ยกระดอกนี่ไง พี่น้องโอ้ยคักวะสีเลย เดี๋ยวหาจุดๆ คักวะ คักคักคัก คักคักขนาด ไม่ต้องมาทายไก่ไร โอ้ยดอกนี้เงาไงเลยว่ะ ยังไงพี่น้องโอ้ย โอ้ยได้สิทับกันมุน นี่พี่น้องโอ้ยคักวะคักวะ ลอยออกไปไกลนี่โอ้ย นี่พี่น้อง <laughs> อยากอ้างอยากอ้างเรื่องไหนเป็นกะละมัง จักหมอนี่แกงอิ่มหมดหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหาเอาอีก โอ้ยคักบ่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปไง่หญ้าออกไหมทั้งพุ่น โอ้พี่น้องมองดู คักบ่พุ่น ตัวดอกกำลังงามๆเลย อันนี้ก็ตูมดอกกำลังตูมแล้วมี งามๆ อ่าครับเอาไปแกง อันนี้ภาษาไทยก็เอิ้นเห็ดตับเต่า เห็ดตับเต่าภาษาบ้านอีสาน บ้านเอิ้นเห็ดเผิ่งแหละครับเห็ดเผิ่งบ้านเฮาหมด เห็ดเผิ่งเหลือง แกงนี่แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย มาครับมาหาเห็ดนำกันเด้อครับเด้อไป ไปหาต่อบัดนี้